สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็มาเลยครับ ส่งมากล่องใหญ่ๆเลยครับ อันนี้ก็จะส่งมาจากเพื่อนนะครับ เป็นแอดมินร่วมนะครับ จากเพจ Ampstudio นะครับ ก็ใครยังไม่ติดตามก็ไปติดตามที่ Facebook Ampstudio ได้นะครับ มีเพื่อนก็ส่งมาเซอร์ไพรส์มากๆครับ บ่นว่าอยากได้การ์ดโอเดงย่าเซนเซย่าก็เลยส่งมาให้กล่องใหญ่ๆ เดี๋ยวมาแกะให้ชมกันครับ นี่ก็ที่อยู่ครับ ส่งมาเซอร์ไพรส์มากครับ ของเริ่มครับ อืม ว้าว มาเพียบเลยครับ โอ้ย ขอบคุณแอดนัตโตะ นัตโตะพิกเซลมากเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวห่อเลยครับ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ชมกันครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ได้แล้วครับ แกะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะการ์ดกันครับ ว้าว ขอบคุณแอดนัทมากครับ แอดนัทพิกเซล เดี๋ยวมาแกะกันครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะกันต่อเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เอ่อหกสิบสี่ห่อครับ การ์ดโอเดงย่าเราจะนั่งแกะเสร็จ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ กับห่อแรก นี่นะครับ อันนี้กรีดลงร่องครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาดูก่อนตรงรายละเอียดนะครับ ที่เขาบอก มีการ์ด rare เอส เอส หนึ่งแบบ เจ็ดสิบเจ็ด จำกัดนะครับร้อยใบในโลกนะครับ ลุ้นกันครับ ห่อแรก อืม หลังก่อน ใส่ถังขยะครับ ห่อที่สองครับ ห่อที่สองนี่ก็ผมกรีดมาหมดแล้วนะครับ ลุ้นครับ โอ้โหโลกะซ้ำนะครับ ซ้ำ ที่สาม โดเมด้าชูน ไม่ได้การ์ดแรเลเซอร์อะไรเขาเลยครับ ไว้ก่อน ลุ้นกันอีก อะไรบ้า ไอก้า ก็นี้ครับพูดคุยนิดนึงผมชอบข้างหลังมากเลยนะครับ ข้างหลังนี้จะให้อารมณ์แบบคลาสสิกก็จะมีในดราก้อนบอลนะครับรุ่น รุ่นแรกๆก็จะเป็นโทนนี้ครับ ทองดำขาวคล้ายๆดราก้อนบอลรุ่นเก่า แกะกันต่อครับ ไม่เคยได้ครับได้อยู่นะ โอ้โห แคนเซอร์ต้องชิว ปุ๊บปุ๊บซ้ำ เป็นการเลเซอร์ ไปต่อต่อสามสามเก้าเก้าสามเก้าสามครับ โอ้โหได้เราเก้าก็เกิดแบบเป็นเรื่องนี้แหละ โอ้ยของการเลเซอร์นะครับ โอ้ยสิบสามปุ๊บเลเซอร์เปอร์เซ็นต์อ่ะ อย่าลืมครับ ลักลุกโอเคเฮ้ยมีเลเซอร์ไหมเนี่ยมามา ปุ๊บสาม สาม เฮ้ยสามสามสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอะไรกันเพียบเลย โอ้โหเดี๋ยวจะต้อง มาครับไปต่อ เฮ้ยอย่างก็ผมชมนะสิบเปอร์เซ็นต์ ชึบของผมครับ วิ่งว่าครับโอ้ครับครับ อืมโอเคครับโอ้เจ็บมาก ได้หมดครับได้หมด เออ โอ้โหโอ้โห จุ๊บโอเคดีจุ๊บโอ้โหนะครับ โอ้โหร่างกายจุ๊บว่า หัวเล็กไม่ซ้ำ โอ้โหจุ๊บจุ๊บเด็กมันยากจุ๊บโอเคละเอียดงู มาต่อครับใกล้หมดแล้วครับ จุ๊บ จุ๊บโอ้ยจุ๊บโอ้ยแล้วมากกว่า ไปต่อโอ้ย โอ้ยนั่นสิจุ๊บหกสี่ครับโอ้ยโอ้ยไปไปไปต่อดีกว่าครับ จุ๊บเจ็บมาลงมาถึงหน้าเจ็บโอ้สี่ครับเยอะมากนะ แฟบ โอ้โหไม่ครับแฟบโอ้ไปแล้วครับโอ้หมดแล้ว เดินครับครับจุ๊บโอ้โหครับ ครับโอ้ก่อนแล้ว จีชับข้ามชุบชุบโอ้จุ๊บ ไม่เงียบ ออกเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยสามครับเหลือแค่นี้ครับเฮ้ย มาทุกคนผมจะเรียนนะช่วยทางเถอะทางครับทางครับ ครับโอ้สามครับโอ้โหโอ้ย จุ๊บ แคสเซอร์ ลุกแคสเซอร์ เฮ้ ได้ไหมเนี่ย นะ วับใช้การ วับ ต่อยอะไรอย่างเงี้ย มา วับ วับโอ้โห เสร็จ เงียบ วับโอ้โหเป็นคู่ครับ เงียบ วับ โอ้โหซ้ำครับ โอ้โหซ้ำครับ โอ้โห โคตรโคตร โอ้โหไม่เป็นไรครับ นี่ไม่สวยเลยนี่ โอ้โหซ้ำครับ โอ้ยไม่มีเงาไม่วิ้งเลยครับซ้ำ ซ้ำครับ ห่อสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย แดง ห่อสุดท้ายแล้วฟิบ ฟิบ โอ้ย หมดครับโอเบครับ ไม่ได้เลเซอร์อะไรเขาเลยครับ ผมจัดเรียงดีๆให้ดูครับพาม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  เกลือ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  ก็มีขาดไปบาง บางใบครับโอ้โหบางใบก็ซ้ำกระจุกโอ้โหซ้ำกระจุก อยู่นั่นแหละครับซ้ำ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  ครับองค์รวมครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนแอด นัตโตพิกเซลมากเลยครับที่ส่งมาเซอร์ไพรส์วันนี้ก็นั่งแกะมันเลยครับสนุกเลยครับลุ้นเลยครับก็ไม่ได้แลอะไรนะครับ แต่ก็ใบสวยๆคลาสสิกเต็มเลยครับ ถือว่าเลือกลายมาสวยเลยนะครับสำหรับ โอเนย่าเซนเซย่าในครั้งนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ทำให้ เด็กหนวดกระชุ่มกระชวยคอสโม พุ่งกระฉูด ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวซื้อครับลุ้นการ์ด rare ครับอยากได้การ์ดเลเซอร์มากเลยครับ ลากันไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณแอดนัทมากนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เล่นนานครับ โอ้อ้าวได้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 กิน บ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ อ่าไว้คราวหน้ามา มีอะไรคลิปอะไรมาให้ชมกันแน่ครับ ใครชอบก็คอมเมนต์อะไรกันมาได้ครับมีอะไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้ครับผมมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ฮิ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 